สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคือวันจันทร์ที่ 13 กุมภาพันธ์เวลาตี 3ตรงของบ้านเรานะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเอเวอร์ตันนะครับ บอลคู่นี้ครับวันนี้จะเล่นในบ้านของลิเวอร์พูลผมมองว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเทคนิคเล็กน้อยนะครับส่วนเอเวอร์ตันเองครับเป็นบอลเปลี่ยนโค้ชผมวันนี้จะเป็นนัดที่2นะครับของโค้ชคนใหม่ที่คุมทีมในการเจอกับทีมใหญ่นะครับเกมแรกเนี่ยเจอกับอาร์เซนอลมาครับพวกเขาก็ชนะอาร์เซนอลมา1-0ส่วนเกมวันนี้เนี่ย จะมาเยือนแอนฟิลด์นะครับเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เนี่ยผม ก็ต้องดูว่า ผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับแต่โดยรวมนะครับถ้าดูจากหน้าเสือณตอนนี้เนี่ย น่าจะออกไปทางเอเวอร์ตันซะมากกว่านะครับ คู่นี้เจอกันเกมล่าสุดครับส่วนที่0-0ส่วนภาพรวมเนี่ยลิเวอร์พูลดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับชนะ2เสมอ2แล้วก็แพ้ไป1ลิเวอร์พูลเกมล่าสุดพวกเขาโดนวูลแฮมป์ตันกดไป3-0นะครับก่อนหน้านั้นก็แพ้ ไบรตันนะครับ จริงๆลิเวอร์พูลเจอไบรตัน2เกมไม่สามารถชนะไบรตันได้เลยนะครับก็จะมีแพ้ 3-0 แล้วก็ 2-1 นะครับ ฟอร์มในบ้านของลิเวอร์พูลครับก็ถือดีอยู่นะครับไร้พ่ายในบ้านนะครับชนะ 2 แล้วก็เสมอไป3เกมนะครับ เกมต่อไปของลิเวอร์ครับพวกเขาจะไปเยือนนิวคาสเซิลครับโอ้โหศึกหนักแน่นอนนะครับ ส่วนเอเวอร์ตันครับเกมล่าสุดพวกเขาชนะอาร์เซนอลได้1-0 3เกมล่าสุดในลีกเนี่ยแพ้2นะครับก็คือแพ้เซาท์แฮมป์ตัน 2-1 แพ้เวสต์แฮม 2-0 นะครับ ส่วนฟอร์มในการเล่นเป็นทีมเยือนก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นบอลหนีตกชั้นนะครับ ชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป3เกมค่อนข้างแย่ครับ เกมต่อไปพวกเขาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลีดโอ้ลีดเกมล่าสุดก็โดน แมนยูกดไป 2-0 นะครับน่าจะเป็นเกมเมื่อคืนนี้นะครับ ทางแรดฟอร์ดแล้วก็กานาโชครับฟอร์มดีมากๆส่วน VIP นะครับแล้วก็ผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะสรุปไว้ให้ใน shorts ครับเพื่อนๆสามารถไปดูใน shorts ได้เลยนะครับกดไปที่ช่องของผมนะครับแล้วก็กดคำว่า shorts แค่นั้นเองครับเดี๋ยวผมจะสรุปผลฟุตบอลไว้ให้ในนั้นนะครับก็สนใจมาเป็นสมาชิกเดียวกันได้เลยนะครับ ทีเด็ดมีให้วันละ 5-6 คู่เลยนะครับ เอเวอร์ตันตอนนี้ครับอันดับที่ 18 แข่ง 21 ชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ 11 ครับยิงไปแล้วทั้งหมด 16 ประตูเสียไปทั้งหมด 28 ประตูครับมีอยู่ 19ขออภัยผมมีอยู่ 18 คะแนนเท่ากับบอร์นมัธนะครับอยู่อันดับที่ 18 ก็โอกาสตกชั้นค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับวันนี้ 3 คะแนนสำคัญมากๆหรือเสมอได้ก็ยังดีนะครับอย่างน้อยก็มีแต้มนะครับเท่ากับลีดนะ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับอันดับที่ 10 แข่ง 20นะผมก็แข่งน้อยกว่าเอเวอร์ตันอยู่ 1 เกมนะครับชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 7 ยิงไปทั้งหมด 34 ประตูครับส่วนเสียทั้งหมด 28 ประตูก็ถือว่ายังบวกอยู่นะครับมีอยู่ 29 คะแนนนำแอสตันวิลล่าอยู่ 1 คะแนนเท่านั้นครับแอสตันเกมล่าสุดโดนซิตี้กดไป 3-1 นะครับครึ่งแรกโดนไป 3-0 นะพอครึ่งหลังเนี่ยมาตีไข่แตกได้นะครับ ตามหลังเชลซีอยู่ 2 คะแนนนะครับ ก็อันดับที่ 10 อยู่กลางตารางเป๊ะเลยนะครับ อันนี้แคปคู่นี้ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูนะครับ แฮนดิแคปดูตรงนี้นะครับ1ลูกครึ่งควบ2ไหลมาเป็นครึ่งควบลูกนะครับแล้วก็ โอ้โหแฮนดิแคปเสมอเนี่ยไหลลงมาเยอะมากนะครับแล้วก็โอกาสเยือนจะชนะก็ไหลลงมาเยอะมากๆนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเป็นบอลเปลี่ยนโค้ชด้วยแล้วคือผมวิเคราะห์จากแฮนดิแคปด้วยแล้วก็ดูจากภาพรวมด้วยนะครับภาพรวมต้องบอกว่าพอๆกันเลยนะครับณฟอร์มปัจจุบันตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะเป็นทีมที่ใหญ่นะครับแล้วก็คุณภาพนักเตะดูแล้วอาจจะดูดีกว่านะครับแต่หน้าเสือตอนนี้เนี่ย มองว่าเอเวอร์ตันดูดีกว่านะครับแล้วดูแฮนดิแคปนะครับผมจาก1ลูกครึ่งควบ2ไหลมาเป็นครึ่งควบลูกนะครับซึ่งมันไหลลงมาแบบโคตรของโคตรเยอะนะครับ แล้วก็11ตัวจริงวันนี้เนี่ยวันนี้แดนกลางของลิเวอร์พูลจะไม่มีทางด้านเตียโก้นะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยขาดซ้อมในเกมในตามรายงานล่าสุดนะครับผมไม่ได้ลงซ้อมนะครับเพราะว่าเจ็บ ก็11ตัวจริงประมาณนี้เลยครับผู้รักษาประตูยังเป็นอเดอร์สันเบเกอร์เหมือนเดิมนะครับส่วนแนวรับผมจะมีโรเบอร์สันนะครับโจโกเมสมาติฟแล้วก็เทนอาโนนะครับส่วนแดนกลางครับเกต้าครับแอนเดอร์สันแล้วก็บาเซติดนะครับส่วนแนวรุกก็จะมีกักโปนูนเยสแล้วก็ซาร่านะผม แนวรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างตื้อนะครับผมยิงใครไม่ค่อยได้เลยนะครับช่วงนี้ ส่วนเอเวอร์ตันนะครับเกมล่าสุดโอ้โหโชว์ฟอร์มดีมากผมไม่ว่าจะเป็นแม็กนิวนะครับ เกรเองก็ทำผลงานได้ดีมากๆนะครับผู้รักษาประตูยังเป็นพิกฟอร์ดเหมือนเดิมครับแนวรับก็จะมี มิโคเลนโก้นะครับ ทาคอฟสกี้แล้วก็โคดี้โคแมนนะครับ4คนนะผมแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางด้านโมเปนะครับ อยู่เป็นหน้าเป้านะผมวันนี้นะครับก็จะมาค่อนข้างรับพอสมควรผมรับแล้วต่อรอโต้กลับนะครับเกมที่เจอกับอาร์เซนอลเนี่ยผมชอบมากเลยนะผมในรูปแบบของทางฝั่งเอเวอร์ตันนะครับคือเล่นดีมากแล้วเกมวันนี้ผมมองว่า ทางด้านชอนไดเนี่ย โค้ชของเอเวอร์ตันเนี่ยก็อาจจะเป็นเน้นอีกทีหนึ่งนะผมเพราะเกมวันนี้เนี่ยคือมีความสำคัญมากๆนะครับถ้าเสมอได้อย่างน้อยก็มีแต้ม19แต้มเท่ากับลีดนะครับผมแล้วก็ต้องไปวัดกันกับลีดในเกมต่อไปนะครับแต่ถ้าเกิดเก็บ3คะแนนได้พวกเขาจะ มีโอกาสรอดตกชั้นอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า ชอนไดวันนี้ก็อาจจะเน้นพอสมควรเหมือนกันครับเจอร์เกนคล็อปเองก็ คงต้องเน้นเหมือนกันนะผมแต่ว่าคือหน้าเสือตอนนี้เนี่ยมันต้องอยู่เอเวอร์ตันเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นบอลคู่นี้ผมยังขอฟันธงไปที่เอเวอร์ตันนะครับก็ถ้าเกิดชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยครับเน้นย้ำว่าเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมสรุปผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้ทั้งหมดนะครับ ผมจะสรุปไว้ให้ใน shorts นะก็ลองไปดูกันใน shorts ได้เลยนะครับ ไปเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปผมสวัสดีครับ